ฝนหยุดแล้วถ่ายได้ค่ะมาถึงแล้ว นี่โอ้ยบิดคิงนอน ต้องผูกไว้นะ <laughs> ไม่งั้นมันยังไม่รู้ว่าที่ตรงไหนไปได้ไปไม่ได้ เออ ข้างหนึ่งอยากนอน โอ้ ว้าว โหหาแนวกินแล้ว ตื่นมาก็หาแนวกินแล้ว
ที่เขาที่สามศอกเลือกยังไงเอ้ย
โอ้นะ
ตื่นเหรอเนี่ยตื่นเหรอยังไม่ตื่นเยอะ
โอ้
ดอกมันก็เป็นมือเดียว
<laughs>
นางโยกโยกได้สิบ่ตื่น
เฮ้ยตื่นแล้วเหรอ
โอ้ อ้าว
ตื่นแล้วเหรอ
ตื่นแล้วก็กวนตื่นแล้วก็กวน
เดี๋ยว
เดี๋ยวค่ำๆเอากลับไปนี่อาบน้ำให้ ต้องผูกไว้ถ้าผูกกับขาเก้าอี้ไม่ได้นะมันจะวนวนวนแล้วมันก็ มันติด มันติดกับขาเก้าอี้
มันเยอะอยู่
พูดให้อะกินอยู่ตลอด
อย่างมันนี่เฮ้ย
<laughs>
โอ้ยไม่มีเลย
วันนี้ฝนตกอย่างแรงมาถึงบ้านแล้วฝนตกอย่างแรงเลย
หลังแอนเลย
มันหนักท้องมัน หนักท้องนะ
ขามันน่ะยืนแนบไม่ได้แล้วขาหลังมันมาตรงอานี่
มันหนักขี้พุ่งมันหลาย แถเบิ้งแถเบิ้ง อันปอมปอมไปแล้วได้ย่าย
กูมันละ เทมันเหรอ
ไม่พอแล้วลูกอย่าให้มันกินเยอะ
มันคือแตกตาย
มันสีอืดท้องกินหลายหลาย อ้าวเริ่มอยากเล่นนะมันยังไม่ เขาเอิ้นว่าอิหยังก่อนมันยังบ่ทันขี้เล่นปานใด
หักเอาหอมหักเอาหอม
เพราะว่ายังไม่ถึง2 เดือน
อีก4 วัน
อีก4 วันถึง2 เดือน เกิดอะไรขึ้นยาย เกิดอีหยังขึ้น อัน เกิดอะไรขึ้นนะ
ต้นมะแค่
สิบ่ได้ปีนเฮือนบ่
นั่นแล้วจังว่านี่แล้ว
จะทำยังไง
จะทำยังไงดีนะ
เกิดอะไรขึ้น ล็อกบ้านแล้วกุญแจอยู่ข้างในบ้าน
<laughs>
ยายก็คิดว่ากุญแจอยู่ในกระเป๋า
เออแต่เก่าน่ะย่ายมันจะย่ายนี่แหละย่ายใส่กระเป๋าไว้ บ้านนี้น่ะฝนมาเอาใส่ไว้หัวบ่นอน
เออ น่ะฝนว่าอยู่หัวบ่นอนเจ้ากุญแจน่ะ
เออ เออ
แต่ความเข้าใจของยายคือล็อกปุ๊บ
เออ
กุญแจจะต้องอยู่ในกระเป๋า
เออแม่น
บาดนี้นะฝนเอากุญแจออก ไว้ออกมาก็ล็อกแล้วก็เรียบร้อย
เออ
สิได้ปีนเฮือนตัวบาดนี้
นั่นแหละ โอ้ยก็อยู่กระเป๋าเนาะแต่เก่าก็อยู่กระเป๋า
<laughs> แต่เก่าอยู่มันอยู่กระเป๋าเราตลอด
ว่าแต่แม่ถอดอะถอดแม่ใส่กระเป๋าไว้โลดนะ
เออ บ่ว่ายาหม่องยาลมยาอมอิหยังอยู่ในหั้นเบิด
เออมีเบิด
คือทุกอย่างนี่อยู่ในกระเป๋า
ลงกระเป๋า
มีฮอดแหนบ
เออมีฮอดแหนบ
มีฮอดแหนบมีฮอดทุกอย่าง
มีเบิด
นี่โอ๊ย มีฮอดแหนบฮอดอิหยัง ฝนตกฝนเพิ่งหยุด
ลางเทื่อมีฮอดอัน ผงชูรสอยู่ในหั้น
<laughs>
<laughs>
มื้อหนึ่งข้อยค้นไปเห็นฮอดข้าวสารเอามาอิหยังเอาไว้เฮ็ดข้าวเบือเลาว่า
เออ <laughs> มีฮอด <laughs> มีเบิดซุอย่าง
อืม
ลางเทื่ออั่นซื้อบักพริกได้ก็ถิ้มป๊อกใส่หั้นมันจั่งบ่ลืม
แม่นเพราะว่ากระเป๋าอันนั้นยายบ่เคยลืม
ไปไสก็ไปนำแหละ
<laughs> มีมื้อหนึ่งเด้อพี่น้องว่าบ่เคยลืม เพิ่นจกกระเป๋าเงินออกมาแล้ว เพิ่นเอาวางไว้โต๊ะนี่ล่ะ
เออ
เอาวางไว้โต๊ะบัดเทื่อสิไปโลดจับเอาแต่กระเป๋าอันเพิ่นไป
อืม ก็ ตามที่จริงก็บ่ทันได้ลืมไกลเดะ บ่ทันได้วิดบ้าน
<laughs>
บ่ทันได้วิดบ้านว่าเออน้าต่ายอยู่เรือนอยู่ล่ะโทรมาให้น้าต่าย เก็บไว้ให้แหน่เด้อนั่นนะคร้านกลับมาเอา เออๆๆข้อยยังสิเอามาให้ดอกว่าซั้น
บัดเทื่อน่ะตายไปก็ฮอดก็ลืมคือกัน
บัดนี้อั่น ไปนาน้าต่ายก็ไปนาฮอดนำกัน
<laughs>
เอ้าไสล่ะกระเป๋าเงินเรา อ้าวข้อยบ่ได้เอา
เออว่าดิบดี
<laughs> เออ
ใครแหน่แต่ก๋วยเจ๋งอยู่เรือน
บ้านก๋วยเจ๋งอยู่เรือนน่ะให้ก๋วยเจ๋ง
ไม่แก้ลูก
บ่แก้เดี๋ยวมันสิจุลุย
อืม เออ
เออ
ให้มันมีเชือกไว้
มีเชือกไว้น่ะคือกันกับปอมๆเราต้องหาเสือกไว้ซื้อเสือกขาวเสือกหยังนี่ล่ะไว้
อืม <laughs>
ตัวใหญ่ก็เอาเสือกใหญ่
อา โอ๊ยกัดลูกข้อย อือ พู้น งานเข้านะแต่รอบค่ำ
จักโมงหนึ่ง
โอ้ยบ่แม่น4 โมง5 โมงแล้วบ่ พู้นเออเพิ่นเจ้าถิ่น เพิ่นเจ้าถิ่น
โอ้พันอยากคู่
อยากขู่ เพิ่น เพิ่น เออ โมจิโมจิ มานี่เร็ว มานี่เร็วมานี่เร็ว มามามา
ขนน้ำนมยังไม่ร่วง
พู้นเออ <laughs> อยากนอนแล้วเดะบาดนี้ เออ <laughs> อือ หมาน้าฝนนี่เดินตามนะเนี่ย <laughs>
มาเลยไอ้อ้วน
ไอ้อ้วนว่าซั่น พู้นพู้นเจ้าถิ่นเพิ่น ปล่อยให้มันเดินก่อน พู้นอุ้ยอ้ายอุ้ยอ้ายแล้ว เดี๋ยวต้องเอาขึ้นไปอาบน้ำ ดูนะ
รำคาญ
<laughs> มันรำคาญปอมปอมนะเนี่ย พูน พูนไปตาลีตน โอ้ย โอ้ย
กูผูกกูก็บ่ไปใช้ดอก
พูน โอ้ยจะแม่งคือกันคักวาน
แล้วมันสิแต่งอะไรมาตะติ๊งตะติ๊ง
<laughs> เดี๋ยวจะอาบน้ำให้
ปอมปอม
ไปไหมไปก้านเขาละไหม
พูด หาเลยนี่
เสือกมันยังผูกอยู่มัน ยังผูกว่าอันนั้นอยู่บ่
เออ มันก็บ่ไปได้ทับมันหูจักว่าบักอันนี้อยู่นี่
เอออย่ามันนั่นจึ้ง
เออ พูด
โอ้ยฝนตกเนาะ
ผู้ใดสิบานนี่สิปีนเฮือน
มันปีนกันแล้ว
เจ๋งหรือบักกะแต
คือไม่เอาบ่พอมันตัดอันนั้นค่ะ
โอ้ยตัดคือเลยตัดได้
มันบ่มีคนตัดเด้อันนี้
พอถ้าไม่ได้อยู่
พอเจอ
จากนั้นพอเท่าแล้ว
พูดแล้วในไขประตู
ปล่อยหายพอ
พอไปให้พุ่นนะ
นั่น ไขหน้าต่างนั่นห้องตะผม
พอไว้ที่ไหนนะ
เออไข่มองหน้าตา
พ่ออะไรไม่ไป
ฮะ
พ่ออะไรไม่
ก็เท่าหันแล้ว
มีเด้อ
<laughs>
เป็นไงแน
นี่โอ่้ยโอ้ย โอ้ย โอ
เป็นไง้แน่
ย
ยายหอมบัก โมกี้ดอก
<laughs> มันสิกินอันนั้นแล้วเว้ยนี่
เนี่ยหมาพอค่อยกอดอยู่
มันเด้อ
ได้
พูด
โอ้ย
มีบอกหมาหมา
มานี่แล้วปอมปอม บ่สนมันอยากได้หมู่ แต่ก่อนนี่คืออยากให้ยายอุ้มและอยู่ในตักตลอด
เออมันเหงาเลยมันถึงมาอยู่ในตากเป็น
ปล่อยมันลงหามปล่อยมันลง
เดี๋ยวนี้บอสมันมาอยู่ในตากได้ยังไง
ปล่อยมันลงเบิ่ง โอ้ยหมาก็ได้ <laughs> มันอยากได้หมู่ปล่อยหมู่กูลงมา
เอาลงเอาลง
เออ
แพงแท้
ปล่อยลงเบิ่งดูเจ๋ง
แพงแท้
เจ๋งปล่อยลงเบิ่งดู <laughs>
เอาพี่ล่ะเขาบ่แพงเนาะสิมา
ว่าตัวตา
มาพี่เขาบ่แพงหรอกว่า
พูน พูนเพิ่นอยากมีหมู่ <laughs> โอ้ย ตัวหนึ่ง ถ้าเปรียบก็ น่าจะวัยรุ่นแล้วเข้าช่วงวัยรุ่นแล้วนะปอมปอมเนี่ยตัวใหญ่แล้วนะแต่มันตัวเล็กอายุเยอะแล้วแต่ตัวเล็ก
เท่าหรอ
แต่ว่าตัวนี้เพิ่งยังไม่ถึง2 เดือนด้วยซ้ำ มันเลยยังไม่รู้
น่ะแยงขาเก้าอี้แล้วเฮ้ย
<laughs>
ถูกแล้วพอดีวันเสาร์มันสิทำงานต่อ
เอ้าเหลี่ยมเสาข่อยน่ะโดนัทกัดเบิดคุเหลี่ยม
เออนั่นๆๆ
แต่จะมันพูดระบบเนาะ
เออ
อือพอดีแล้วมันไปทำงานต่อ
เออ
และโตะคอยเห็นนะ
ค่ะ เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ อัปเดตให้ดูเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายแนกก๋วยเจ๋ง ยาย <laughs> ขอบคุณค่ะ